สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Hilux Vigo Smart Cab เครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน ติดแก๊ส cng จากโรงงานนะคะ คันนี้ปี 2010 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ Smart Cab cab เปิดได้สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 5,000 บาทค่ะท่านนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ อีกอย่างหนึงเป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายมากๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ แก๊สอยู่ด้านหลังนะคะ ติดแก๊ส cng จากโรงงานนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ Smart Cab cab เปิดได้นะคะ เกียร์ออโต้แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ได้เบาะหนังอีกต่างหากนะคะแอร์แบ็กก็เป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ สภาพดีพร้อมใช้เกียร์ออโต้ราคา 229,000 บาทได้ปี 2010 นะคะ ผ่อน 5,000 บาทเองนะคะ ขายถูกมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Smart Cab เครื่องยนต์ 2.7 เบนซินเกียร์ออโต้นะคะ ติดแก๊ส cng โรงงานนะคะ ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ